นี่ ตกลงนี่ เธอจะต้องมานั่งทำรายงานคนเดียวเพื่อช่วยป่าภัยช่วยแบบเนี้ยเหรอ
ก็ ทำเท่าที่ทำได้อะ
คือฉันก็ไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการแก้ปัญหาของเขาหรอกนะ แต่ก็ ขี้เกียจเถียง
เขาเรียกว่ารักแฟน ก็ยอมทำให้แฟนทั้งนั้นแหละนิดๆหน่อยๆก็ทำ
บอกว่าไม่ใช่แฟน
โอ้ไม่ใช่แฟนทำขนาดนี้ปากแข็งอยู่นั่นน่ะไม่ใช่แฟนไม่ใช่แฟน
แล้วตกลงว่าที่จะไปถ่ายแบบที่เกาหลีอ่ะ ไม่ไปแล้วเหรอ
ก็ ยังคิดอยู่เลยอ่ะ
อ๋อมันตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีใช่ไหมเลยคิดนานหน่อย ใช่ปะ
พี่ๆครับเดี๋ยวพวกผมจะไปซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ไปด้วยกันไหมครับ
อ้าว ถ้าพี่ไปเนี่ยพี่ก็ไม่เซอร์ไพรส์ดีว่าแดนจะซื้ออะไรให้พี่ใช่ไหม
แหม งั้นเดี๋ยวพี่เจนนี่ไปเลือกเลยครับพี่เจนนี่อยากได้อันไหนบอกผมเดี๋ยวผมซื้อให้หมดเลย
โอ้โหถ้าพี่อยากได้รถเบนซ์ล่ะ ปากหวานอย่างนี้ไปไหม
ไปเถอะไป
ไป
ไปก็ได้
ฮัลโหลคุณน้าคะ นี่มารีน่านะคะ โทษนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ที่บ้านคุณน้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ พอดีหนูเห็นป่าภัยเขาเครียดๆอะค่ะหนูเป็นห่วง เหรอคะ แน่ใจนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ย พวกหนูแล้วก็อาจารย์พร้อมช่วยตลอดนะคะ ค่ะ สรุปที่บ้านไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำไมต้องโกหก
ป่าภัย
อะไร
เป็นไงบ้างวะได้ยัง
ได้อะไรวะ
เอ้าก็ อะไรอะที่แกกำลังไขว่คว้ามาอยู่อะ
อ๋อ ยังแต่ใกล้ได้แล้ว
จริงเหรอ สุดยอดอะเพื่อนโอ้โห คิดการใหญ่ใจต้องถึง
ใจถึงแล้วก็ยังหลายใจด้วยนะ
อะไรของเธอเนี่ย
นายกำลังทำอะไรป่าภัย
ฉันทำอะไร
ทำอะไร
ฉันก็นั่งอยู่นี่
ป่าภัย ไปหรือยังไปกันได้แล้วนะ
อ๋อโอเคครับครับครับ
รีบ
ไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
เจอกันเจอกัน
โอเคเจอกัน
ฝากด้วยนะ โอ้ย
เดี๋ยวผม
ไอ้โธ่
โอ้โห อะไร
เพราะเพื่อนแกแหละ มันยืมเงินเรา เอาไปเปย์น้องเพชรพิงของพี่อะ
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวหายใหม่โอเคนะ
มองเลยวะ
นี่ปราบภัยไม่สนใจมารีน่าแล้วไปจีบเพชรพริ้งเนี่ยนะ
แพลว เรื่องนี้ยังต้องคิดอีกเหรอ นี่ดูนะ เพชรพริ้ง กับ มารีน่า ดูดิ ออร่าเนี่ยอันไหนต่างกว่ากัน ชัดๆนะอีกรอบ เพชรพริ้ง กับ มารีน่า
ผมนี่ไม่อยากเชื่อเลยว่าป่าภัยจะเปลี่ยนใจได้
แหม จะอะไรล่ะผู้ชายนะพอเจออะไรวิบวับวิบวับหน่อยนะ ใจอ่อนหวั่นไหวกันหมดแหละ ยิ่งไอ้เพชรพิงนะตอนเต้นลีดอะ แหมหลายวับเชียร์
แต่นาไม่เชื่อนะ ปราบภัยไม่ใช่คนแบบนั้น คิดดูดิกว่าสองคนนี้เขาจะคบกันได้อะเขาต้องผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะ
แต่ฉันว่าโทษปราบภัยฝ่ายเดียวก็ไม่ถูกนะ มารีน่าบอกเสมอว่าปราบภัยอะไม่ใช่แฟนไม่ชัดเจนเองนี่ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ปราบภัยอะเปลี่ยนใจก็ได้
แล้วนี่มารีน่าอยู่ไหนอะ
โอ๊ยอะไรของเธอเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย
ก็ไหนบอกว่าไปทำงานหาเงินมาช่วยที่บ้านไง แล้วเนี่ยแหละมาเอาอกเอาใจยายผีพายเนี่ยเหรอ
ใครผีพาย
ใจ
ก็เธอไงผีพาย
ใจเย็นครับ
ฉันจะเรียกว่าผีพายเธอจะทำไม
หยุดก่อน
อะไร
หยุดก่อน เขาชื่อเพชรพิงค์ไม่ใช่ผีพาย อย่าไปเรียกเขาอย่างนั้นดิเดี๋ยวเขาโกรธ
โกรธ ครัวเขาโกรธเหรอ เออดี งั้นต่อจากนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกแล้ว
แล้วถ้าจะโกรธอะไรฉันน่ะนี่ฉันทำงานอยู่นะ
โกหก ก็ฉันโทรไปถามน้านายมาแล้วอ่ะน้านายบอกว่าที่บ้านไม่ได้มีปัญหาอะไร
โอเคฉันยอมรับก็ได้ ฉันทำงานหาเงินเพื่อที่จะซื้อของขวัญให้เธอ ฉันกะจะเซอร์ไพรส์เธอ
ถ้าจะสร้างเรื่องโกหกอะไร ช่วยสร้างให้มันเนียนๆน่าเชื่อหน่อย
มารีน่า
ปล่อยเลย
ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย
โอเค ฟังนะ คือฉันเนี่ยจะซื้อแหวนเพชรจากร้านแม่ของเพชรพิงค์เขาเพื่อจะไปเซอร์ไพรส์มารีน่าแต่คราวนี้แหวนมันแพงมากแล้วตังค์ฉันไม่พอเขาก็เลยให้ฉันมาเป็นผู้ช่วยลีดมาช่วยเนี่ยพวกช่วยงานยกของเนี่ยเพื่อที่เป็นส่วนลดค่าแหวนแค่นั้นแหละ
โอ้นี่แล้วทำไมไม่บอกแต่แรกอะเข้าใจผิดกันหมดเลยเนี่ย
แล้วถ้าบอกหมดมันจะเรียกเซอร์ไพรส์ไหมครับ
งั้นพวกเราขอโทษนะคะพี่ป่าภัยที่มีส่วนทำให้พี่มารีน่าเข้าใจผิดอะค่ะ
พวกเธอเข้าใจผิดแต่มันไม่แปลกหรอก แต่มารีน่าดิทำไมไม่เชื่อใจมันบ้างวะ
แหมป่าภัยก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยสิคือเขาไม่รู้เรื่องแล้วเขามาเห็นภาพแบบนั้นน่ะเขาก็ต้องเข้าใจผิดเปล่าอ่ะ